สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง Frame และ Machine นะครับ ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อย่อยของเรื่องโครงสร้างนะครับหรือ structure นะครับ Frame และ Machine เนี่ยก็คือโครงสร้างที่มีชิ้นส่วนอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่เป็นชิ้นส่วนรับแรงหลายแรงนะครับหรือ multi force member นะครับ multi force member ก็คือชิ้นส่วนที่รับแรงมากกว่า 3 แรงนะครับรับแรง 3 แรงหรือมากกว่านะครับ Frame เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่ออกแบบให้รับแรง ซึ่งปกติจะเป็นโครงสร้างนิ่งนะครับ ส่วน Machine เนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเคลื่อนที่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัว Machine เนี่ยก็มักจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถ่ายแรงหรือคู่ควบนะครับ การวิเคราะห์ Frame และ Machine เนี่ยจะไม่สามารถใช้วิธีเดียวกับ Simple Truss ได้นะครับ ก็เพราะว่าชิ้นส่วนที่รับแรงมากกว่า 3 แรง จะไม่ใช่ two force member นะครับ การวิเคราะห์ Frame Machine เนี่ยก็เพื่อจะหาแรงภายในที่กระทำกับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งเราหาได้จากการพิจารณา Free Body Diagram แล้วก็การหาสมดุลของชิ้นส่วนนั้นๆนะครับ ซึ่งเราจะต้องพิจารณาแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งการเขียน Free Body Diagram เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ บทนี้เนี่ยเราจะพิจารณาเฉพาะโครงสร้างที่เป็น Frame กับ Machine ใน 2 มิตินะครับ และโจทย์ปัญหาเนี่ยจะเป็นโจทย์ปัญหาแบบ statically determinate เท่านั้นนะฮะ ประเภทของการพิจารณาแรงภายในนะครับ ถ้าเราดึงเอาจุดรองรับภายนอกออกนะครับ ถ้าเราดึงเอาจุด support ออกนะครับ แล้วเราพิจารณาให้เหลือแต่เฉพาะโครงสร้างนะครับ และเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง ดังรูปที่ 1 นี้นะครับ รูปข้างบนนี้นะครับ การหาแรงภายนอกที่กระทำที่จุด support จะลำดับการคำนวณนะครับ ก็คือหาแรงภายนอกที่กระทำที่จุด support ก่อน จากนั้นเขียน free body diagram แต่ละชิ้น และพิจารณาสมดุลของแต่ละชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราดึงเอาจุด support ออกนะครับ แล้วพิจารณาแล้วพบว่าโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ เราจะต้องพิจารณา free body diagram และการให้สมดุลของโครงสร้างรวมแต่ละชิ้นพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่ควรระลึกนะครับสำหรับการแก้ปัญหา Frame and Machine นะครับ ก็คือการเขียนแรงที่จุดรองรับภายนอก และจุดต่อภายในโครงสร้างจะต้องมีทิศทางสอดคล้องกับแกนของพิกัดฉากที่ตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็เราต้องคำนึงถึงแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ member มี 2 member ต่อกันนะครับ ด้วย joint A นะครับ AX ที่กระทำต่อ member 1นะครับ จะต้องมีทิศตรงกันข้ามกับ AX ที่กระทำกับอีก member 1นะครับ AY ก็เช่นเดียวกันนะครับ แรง AY ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ทราบทิศทางของแรงให้สมมุติก่อนนะครับ ถ้าคำตอบสุดท้ายเป็นลบ แสดงว่าทิศทางจริงกลับด้านกับที่สมมุตินะครับ การที่เราสามารถบอกได้ว่าชิ้นส่วนไหนเป็น two force member เนี่ยจะช่วยในการแก้โจทย์ปัญหา Frame และ Machine ได้ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับตัวอย่างที่เราจะทำกันในอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือตัวอย่างที่ 4.5 นะครับ ตัวอย่างที่ 4.6 นะครับ ตัวอย่างที่ 4.7 นะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ 4.8 นะครับ แล้วพบกันในห้องเรียนครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ